ที่ โฉ โหลดใหม่เลย มาเต้นเพลงกันไหม เอาเห็นคิ้วก่อน ฟันนี่เหรอ แงะแงะไม่ไงแงะไม่ไง แงะไม่เลยไอ้เขาแงะไม่ได้อะทำไงจริงอ่ะ โอ้เจ็บใจจังเลย อ่ะมาเต้นบ้างเมื่อกี้เพิ่งเต้นไปไม่รู้จะอัดคลิปใหม่หรือว่า อ่ะฝากถึงพี่ในเฟซบุ๊กนะครับผมทำคลิปมาเสร็จเรียบร้อยแล้วดูกันด้วยอ่ะ เพลงหนึ่งบ้างดีกว่า เพลงไหนดี อ่ะอย่ากดผมเลยนะครับถ้าอายุ18ขึ้นไปแล้วครับถ้าฟังเพลงนี้ อย่าแบนนะอย่าแบนช anel ผมนะ ดูกลางฟันได้เว้ย แต่เพลงนี้ผมก็ชอบนะครับมันมีคำว่ากำมือสอย เพลง อ่ะ อย่ากดผมเลยนะครับถ้าผมเอาคำหยาบมาร้องมาเต้น เอาละครับมาแล้วครับ เจอเพลงผมหน่อยอ๋อเห็นตาผมไหมเห็นตาผมไหมอ๋อ
คุณ ดาวควันใจมึงใหญ่เออได้แล้วคุณจบดาวเจอ
ตาตา
ดาว
ตา
มึงไปกับกูไหมเดี๋ยวกูไปห้อง
แหลงเข้าขุนอีกแล้ว พูดจาไม่เพออย่างเงี้ย ผู้หญิงเขาไม่ชอบหรอกนะ ถึงว่า ไม่มีแฟนกับเขาสักที
แต่กูจริงใจนะเว้ย ครับ ให้ผมไปส่งนะครับ
เขามาจีบ
แอบจอบดาวบอกเข้าไปเลยจอบมาตั้งนานแล้ว แต่เขาก็บอกก็ตรงๆเลยคุณ จอบมาตั้ง3 ปี3 วัน
เล่นเบสนะครับ
3 เดือน
เล่นกีตาร์ไม่ค่อยเป็นนะขอเล่นเบสแล้วกัน
3 ชั่วโมง 3 นาทีแล้วก็3 วินาที บอกไปเลย
เดี๋ยวข้างบน
ว่ากูรัก มึง ดาวครับ ผมรักดาวนะครับ
พ่อค่ะ
เล่งวานวานไม่ค่อยได้ ได้แต่คำว่า ใยจุดมาเลียวาดไม่ถึง ถึงพบมึงคนนี้ กูรักมึงสุดหัวใจ ไม่รู้ที่เท้าไหน ดี แต่พอเข้าแค่มึงยับนี้ห่างกัน เล่งพอคุณไม่ค่อยซึ้ง มึงจึงรักไม่ได้ มึงชอบจังนำสไตล์ แบบเกาหลีพวกนั้น ความจริงใจและรักแท้ เล่ๆไม่นานสูญพันธุ์ จากภาษาไทยที่กูใช้นั้น
แหลงพ่อขุนอีกแล้ว
ว่ามันน่ารำคาญ
ผู้หญิงเขาไม่ชอบหรอกนะ
มันเจ็บตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ที่อกข้างซ้าย
วันนี้กูว่าจะพาน้องดาวขึ้นสวรรค์ว่ะ
ยังไม่ตายยังหายใจได้แต่ทร
ว่าจะคอนน้องดาวไง
กูผิดตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ให้มึงดูด้วย
ใจไม่ตรงตา กูคนบาดบานที่ฮานซาบาดว่ารักมึง จนถึงวัน ตาย เพลงที่ร้องการต้องเดแต่มึงให้กูเละกลาง สำเนียงลูกครึ่งฝรั่ง แบบฉันรักเธอรู้ไหม กูว่าดัดจริต หัดคิดสำนึกคนตาย แต่สิ่งที่กูทำได้ง่าย คือรักมึงได้คนเดียว
ว่าจะคอนน้องดาวไง
จะออกไปไหม ถ้าไม่ไปจะโทรแจ้งตำรวจนะ
มันเจ็บตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ที่อกข้างซ้าย กูยังไม่ตายยังหายใจได้แต่ทรมาน กูผิดตรงไหนตรงไหนตรงไหนมึงไปไม่สงสา ผู้คนปาดปานที่หาดซาปาดว่ารักมึง จนถึงวัน ตาย เพลงที่ร้องกาตองเดแต่มึงให้กูเล่งกลาง สำเนียงลูกครึ่งฝรั่ง แบบฉันรักเธอรู้ไหม กูว่าดัดจริต พัดจิตสำนึกคนตาย
ว่าจะชวนน้องดาวไง
ที่กูทำง่ายง่าย คือรักมึงได้คนเดียว
โอ้ เท้าแพงอ่ะ โอ้ โอ้